ปัวคือเก่าเนี่ยพี่น้องไปปัวคือเก่าแล้วก็จับคนลงมาลงโทษก็แม่น
ดี
จบเนาะขอม่วนเรื่องซ้ำนี่ซะก่อน
บ่มีไผลองล่าบ่
นะ
บ่ได้ลองล่าบ่
ล่ะ
ได้สุดท้ายจังได้
นี่ ดีแล้วดีแล้วพี่น้องดีแล้ว
ถึงมาเด้อบัดนี้อาสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็สิ่งดีๆก็เก็บไปเด้
เอา
เอา
อ
ห่วย จะเข้าไปใกล้ได้ผู้ยังมาก
สงสัยสิบ่ได้กินข้าวสวยอยู่ดอก ตั้งแต่มาเบิดกระเปียกแล้ว
บ่ได้กินกระยาเขาสวยเขาเปียกเมื่อสองซ้อนนะ
หมอนึง
ขอบใจเจ้าของเขาเปียกแซ่บเด้อเนาะศรัทธาเนาะ เอาพี่น้องเนาะกาถือว่าสำหรับเรื่องราวนิทานเนาะ ปกติแล้วกาสิได้ปิ้นปัว หมอเป็นบ้านี่ละ บ้าเติบได้เนาะ ปานนั้นพี่น้องให้จะคอยใหญ่คือกันให้จะคอย เกี่ยวกูไม่จะคอยผลสุดท้ายคอยบ่ได้เฮ็ดหยังคอยเว้าซื่อๆคอยลองตกใจไปซื่อๆเลย บางนี่ที่เป็นบ้าคายแม่เจ้าของเนี่ย แต่ยังมาซี่คอยอยู่ ฮักลูกฮักเมียก็ฮักโพดเนาะยังซี่อยู่ตลอดเลย ฮักลูกฮักเมียก็ฮักโพดพี่น้องเนาะ นี่ยังเขาก็ควรขึ้นเปิงหัวหน้าหัวหลัง เมียนี่เพราะเอาอะไรอยู่ได้พี่น้องผัวก็เอาอะไรนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่นี่คือเปิงเกือบที่ปัจจิมีท่านบ่เสียผู้เดียวแล้วหาบ่ได้เนาะอันนี้เป็นอุทาหรณ์ในพี่น้องเบิ่งเนาะเป็นคติเตือนใจสิ่งใดที่มีการผิดพลาดก็หน่อยขออภัยเด้อเนาะ น้ำพอน้ำแม่น้ำป่าน้ำลูกเนาะสำหรับเรื่องเล่านิทานเนาะที่แสดงให้พี่น้องฟังเนาะ นักปราชญ์ศาสดาอาจารย์ผู้แต่งเนาะ ถ้าว่าผู้ข้าสมภารบุญสำลีที่เป็น ผู้ครอบคุมการแสดงเนาะพี่น้องเนาะการบอกการจาขั้นมันผิดมันผ่านก็ขออภัยโทษน้ำพอน้ำเมเบอร์สุภูสุคนเป็นคติเตือนใจและการตำหนิส่งข่าวได้เด้อพี่น้องเด้อบนไหนขาดตกบกพร่อง บอกบ่ตีบ่เขียด บ่ว่าอย่างพี่น้องกันพี่น้องมาบอกมาเตือนเนาะตัวนั้นบ่คักตัวนี้บ่คัก สมภารกาดีมกดีใจซ้ำพี่น้องเนาะสิมีการเปลี่ยนแปลงอยากให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะไปหับใส่ให้ทั้งพี่ทั้งน้องในมวลได้ซื่นบ่สุขสุขคนเศร้าเนาะบัดนี้เนาะเศร้าหายคอยเด้อบัดนี้เด้อดีคือเก่าเด้อ บอกคอยบอกขาดอกบัดนี้ขั้นขาอีนี้ก็สิขาพ่อเหี่ยวๆนี่ล่ะเบิ่งโซ่ เนาะอ้าวบัดนี้ฝากให้กับพี่กับน้อง ปลุกกระดูกปลุกกันตื่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบ่หลอกบ่รับเด้อพี่น้องเด้อปลุกกันเบิ่งซับบัดนี้มันตอนแจ้งแล้วเนาะเอาจัก2-3ผลงานเพลงเนาะฝากตอนในพี่น้องเฮาก็ยังบ่ทันสำเร็จเสร็จสิ้นมื้อนี้คิดว่าคือสิเอานอนแล้วบางคนก็จะไปซูซี่เด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ถ้าเราหิวนอนจะไปซูซี่เกี่ยวเขาแล้วก็เฮ็ด
โอ้ย บอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่
นะ
ยังบ้านนาโมง
บ้านหน้าโมงวันที่เท่าไหร่
แม่ไม้ปลายแดง
วันที่ 23
วันที่ 23บ้านหน้าโมงพี่น้องเนาะ
แล้วก็บ้าน
บ่ท่านเห็นแต่ฟังให้อีแม่คอยเบิ่ง
27 บ้านดอนม่วง อีแปด อีแปดเนาะ
ทาโพ
อีแปดทาโพพี่น้องเนาะ 11บันลานพี่น้องเนาะพี่น้องทั้งนี้เนาะแถวๆนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ไรใกล้ก็ไปเบิ่งไปส้มเนาะพี่น้องเนาะ
สาวแก่ง ให้พระเอกเอาให้เนาะ
วันที่18บ้านหัวหาด18พี่น้องเนาะปกติแล้วก็งานก็สิมีหลายอยู่แต่วนเวียนอยู่ในนี้ก็หลายอยู่พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่กำลังไล่งานประมาณ10ปลายม.20เลยล่ะพี่น้องเนาะจังไรก็จังขอประเดชพระคุณพี่น้องเนาะซอยสนับสนุนบัตรไก่เงินเทียนเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านสกึมก็มีเด้อ เดี๋ยว อาจารย์แจ้งทั้งพี่น้องบ้านไผ่นาเตยบ้านนาพระแรงเนาะบ้านสกึมก็มีเด้อบ้านสกึมเด้อ
เนาะ ว่า คุณก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหัวหน้าทั้งเมืองจำพรหัวหน้า
ปีนี้บ่ได้หลายบ่ขอเอาหลายนะพี่น้องเด้อเอาซ้ำ90ไปป้ายเนี่ยก็พ่อม99นี่ก็พ่อเด้อของาน ซอยสนับสนุนเนาะเอ้าฝากให้พี่น้องเนาะ
เจ้าเนาะเรื่องนี้
ขอเพลงแน่
เรื่องยัง
ขอยัง
สาวแก่งกระเบ้าพะนะ
เพิ
สาวเก่งบ่
อีแม่
่นขอเพลงบ่
เอามาใหม่
คันเพิ่นขอเพลงแน่คอยเนี่ยขอเงินแน่บัดนี้
เจ้า อาจารย์ดนตรีต่อรวยส
เสยอยู่ให้แต่กระตุกแม่เว้ย
าวแกงกระเบากับหน้าทองน้อยเด้อสองเพลง
คันเบาแล้ววะคันเบาแล้วก็ว่าโอ้ยคือพวกมึงอยู่บักนี่มันเฮ็ดอักเอง โอ้ยสาธุบุญคุณแม่คอยอยู่ดีมีแห้งบุญคำนำสู้ซี่ให้มันก็ทางนี้แน่บ่ได้ให้5,000เอาตื้ออีแน่5,000บ่แล้วมันได้10,000สี่ก็พักเลย เนาะ กาที่เสร็จสุดของพระใช่ให้เจ้าภาพเนาะ กองกฐินที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเดินทางด้วยความสวัสดิภาพกลับบ้านกลับเพื่อนเนาะตลอดปลอดภัยโศกไส้นำเขาให้ถึงเลข6โตเด้อเจ้าภาพใหญ่เด้อ เอาลูกก้อนลูกก้อนลูกก้อน
สาวแกงกระเบาคิดฮอดอยู่เงาเมื่อเจ้า
อันเจ้าภาพนครหลวงเวียงจันทน์เด้อ
จากลา คิดฮอดแต่น้องแก้วตา
มาม่วนมาคืนน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
ป่านนี้ตาสิอยู่อย่างไร จากกันไปดนน้องคงลืมคนสัญญา ให้ไว้ บอกว่าสิบอกมีไผ
กูบ่ได้ติดหนี้บ่นี่เนาะ
นอกจากอายเพียงคนเดียว ไปบ่ถึงปี เจ้ากับมีคนใหม่มาแทน คนที่ อายเคยหวงแหนเจ้ากับมีแฟนมาแทนที่อาย บอกคิดบ่ฝันว่าจอมขวัญเจ้าสิเปลี่ยนใจ แต่แล้วก็เป็นไปได้โอ้น้องสะใภ้ลืมได้ ลงคอ ก่อนจากกัน น้ องนั้นยังให้สัญญา บอกว่าบ่ลืมหรอกนะ บัดน้องกลับมาน้องมีแฟนใหม่
เอามวนเจ้ามวนเชิญเลยเนาะ เอาเจ้าภาพบ้านเฮาแล้วก็เจ้าภาพนครหลวงเวียงจันทน์เจ้าเด้อ
เห็นบ่นะก่อนจากลาเว้า
จังไดก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
กันจังได
มีโชคมีไส้
โอ้ท้องสมาเรียกใจ ของอายแท้น้องคนนี้ จบกันเท่านี้พอเสียทีกับพักลอกลวง ต่อไปอายสิบ่ทวงให้เจ้าควงกับเขากันดา ขอให้หักเจ้า กับเขาเป็นสุขเถอะนะ กับโพได้ได้นอลาสาวแก้งกะเบาเจ้า ลืมสัญญา ก่อนจากกัน น้องนั้นยังให้สัญญา บอกว่าบ่ลืมหรอกนะบัดน้องกลับมาน้องมีแฟนใหม่ เห็นบ่นะก่อนจากลาเว้า กันจังได โอ้น้องสมาเรียกใจ ของอายแค่น้องคนนี้ จบกันเท่านี้พอเสียทีกับพักโลกลวง ต่อไปอายสิบ่ทวงให้เจ้าควงกับเขา กันดา ขอให้หักเจ้า กับเขาเป็นสุขนะ กับโพที่ได้น้องลาสาวแค่กระเบาเจ้า ลืมสัญญา ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆขอบใจสำหรับที่ว่าได้ทางไทย